ชมความน่ารักน้องทีเคหลานชายตั๊กมยุรา แก้มป่องหน้าตี๋เวอร์ จากเรื่องราวของน้ำตาลณัชชา ลูกสาวของตั๊กมยุรา ทำโลกออนไลน์ฮือฮา เมื่อเธอโพสต์ภาพอุ้มเด็ก พร้อมทั้งมีแคปชั่นต่างๆ สื่อถึงความเป็นแม่ และมีแฮชแท็กบ่งบอกว่าเป็น single mom ในขณะที่ตั๊กมยุรา คุณแม่ของน้ำตาล ได้ออกมาพูดว่า เรื่องข่าวดีจริงๆ น้องน้ำตาลเขาแต่งงาน แต่งงานเล็กๆกันภายในครอบครัว เมื่อปีที่แล้ว เป็นช่วงโควิดปีที่แล้ว ซึ่งแฟนของน้องน้ำตาลเป็นชาวต่างชาติชาวฮ่องกง แต่ปัจจุบันน้องได้แยกทางกับสามีแล้ว เป็น single mom ดูแลลูก วันนี้เราจะพาไปชมภาพความน่ารักของน้องทีเค ทีทัศน์ วัย 4 เดือน หลานชายสุดที่รักของคุณยายตั๊กมยุรากันค่ะ หล่อตี๋แก้มป่องเวอร์ ช่างน่ารักน่าชังจริงๆ โดยคุณแม่น้ำตาลได้โพสต์ทิ้งท้ายเอาไว้ว่า หนูอยากขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆนะคะ เห็นและได้อ่านทุกข้อความแล้วค่ะ ขอบคุณที่รักและเอ็นดู ตี๋น้อยนะครับ รักทุกคนมากๆ ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะ มีความสุขมากๆค่ะตอนนี้